สวัสดีค่ะ ดิฉันนางจันเพ็ญโยประทุมนะคะ ผู้ขออนุญาตเปิดคลินิกการพยาบาลและผดุงครรภ์วันนี้จะมา ขออนุญาต นำเสนอแผนผังข้างในและข้างนอกของคลินิกนะคะ ซึ่งคลินิกของเราชื่อเพ็ญโยการ พยาบาลและการผดุงครรภ์ มีป้ายข้างหน้าชัดเจนนะคะ ตามขนาดมาตรฐาน แล้วก็พื้นที่ ในการจัดตั้งคลินิกของเรา มีพื้นที่ใช้สอย สามสิบ ตารางเมตร โดย หน้ากว้างจะหก ห้าเมตร ข้างหลังยาวไป หก เมตรนะคะ ตั้งอยู่บ้านเลขที่ ยี่สิบเจ็ด หมู่ เก้า ตำบลหนองไฮ อำเภอวาปีปทุมนะคะ ป้ายข้างหน้าก็จะมีป้าย ทำการเวลานะคะ คือวันจันทร์ถึงศุกร์เช้าจะเปิดเวลา ศูนย์หกจุดศูนย์ศูนย์ถึง ศูนย์แปดจุดศูนย์ศูนย์ น นะคะ ช่วงเย็น จะเปิดเวลา สิบเจ็ดนาฬิกาถึง ยี่สิบเอ็ดนาฬิกานะคะ แล้วก็เสาร์อาทิตย์และวันหยุดราชการ เปิดเวลา เจ็ดนาฬิกาถึง ยี่สิบเอ็ดนาฬิกา แล้วก็มีเบอร์โทร ให้ชัดเจนนะคะ แล้วก็มีป้ายไม่สูบบุหรี่นะคะ ป้ายห้ามสูบบุหรี่ทั้งสองข้างนะคะ มีทางลาดเพื่อสะดวกในผู้รับบริการ ที่เป็นผู้พิการและผู้สูงอายุนะคะ มีทางลาดให้ แล้วก็ประตูเข้าเปิดปิดนี้ก็จะมีขนาดกว้าง เก้าสิบเจ็ด เซนติเมตรนะคะ เก้าสิบเจ็ด เซนติเมตร ต่อมาเป็นด้านในนะคะ ด้านในก็จะมีเก้าอี้รอตรวจ ห้า ตัวนะคะ ฝั่ง ฝั่งนี้ สาม ตัว ฝั่งนี้ สองตัวนะคะ แล้วก็จะมี ถังดับเพลิง ถังดับเพลิงขนาด สิบห้า ปอนด์นะคะ มี แขวนไว้ที่ผนังมั่นคง สูงจากพื้นไม่เกิน หนึ่งร้อยห้าสิบ เซนติเมตรนะคะ แล้วก็ฝั่งนี้ก็จะมี เป็นที่ชั่งน้ำหนักที่วัดส่วนสูง มีหน้าต่างระบายอากาศปลอดโปร่งนะคะ แล้วก็มีป้ายอัตราค่าบริการ ป้ายขั้นตอนการรับบริการ มีป้ายสอบถามราคาค่ารักษาพยาบาลที่ตัวหนังสือสูง สิบ เซนติเมตรนะคะ แล้วก็ มีเบอร์โทรฉุกเฉิน มีแนวทางการส่งต่อผู้รับบริการนะคะ แล้วก็จะมีป้าย ป้ายคำประกาศสิทธิ์ของผู้ป่วยอยู่ฝั่งนี้นะ ที่ที่นั่งรอ ที่ตรงห้องนั่งรอก็จะมีคำประกาศสิทธิ์ของผู้ป่วย ต่อมาก็จะเป็นโต๊ะโต๊ะ มีทะเบียนผู้รับบริการ แล้วก็มี มีซองยาที่มีชื่อมีสติกเกอร์ของคลินิกของเรานะคะ แล้วมีที่อยู่มีชื่อยามีวันหมดอายุ แล้วก็มีขนาดการรับประทาน แล้วก็มีถาดยาสองถาดคือถาดยาปฏิชีวนะ แล้วก็ถาดยาทั่วไป อ่าแล้วก็ต่อมาก็จะเป็น ตู้เก็บเวชระเบียนที่มั่นคงนะคะ ตู้เก็บเวชระเบียนที่มั่นคง เราจะใช้ตู้นี้ แล้วก็มีตู้เวชภัณฑ์ยา มีการจัดยาแบ่งเป็นหมวดหมู่ มีฉลากติดชัดเจนนะคะ มียารับประทาน เด็ก แล้วก็ยาผู้ใหญ่ แล้วก็ยาใช้ภายนอกอยู่ข้างล่างสุดนะคะ ต่อไปก็จะเป็นห้องตรวจ ห้องตรวจก็มีประตูเข้าที่มั่นคงแข็งแรง โต๊ะตรวจก็จะมีอุปกรณ์ตรวจที่ครบนะคะ มีหูฟัง ไฟฉาย ไม้กดลิ้น เครื่องวัดความดัน แล้วก็ประหลอดวัดไข้นะคะ อันนี้คือโต๊ะตรวจ ต่อไปก็คือเตรียมตรวจก็จะมีผ้าคลุมตัวผู้ป่วย ผ้ายาง รองเตียง แล้วก็มีบันไดขึ้นมั่นคงสองขั้นนะคะ แล้วก็มีถังขยะติดเชื้อและถังขยะทั่วไป ในห้องตรวจก็จะมีอ่างล้างมือ อ่างล้างมือมีป้ายขั้นตอนการล้างมือเจ็ดขั้นตอน มีกระดาษเช็ดมือ มีน้ำยาล้าง สบู่เหลวล้างมือ แล้วก็เป็นก๊อกก้านยาวนะคะ ก๊อกก้านยาวที่ใช้ข้อศอกเปิดได้ ต่อมาก็จะเป็นกล่อง กล่อง Ambu bag คือกล่องช่วยชีวิตฉุกเฉินนะคะเครื่องข้างในก็จะมีอุปกรณ์ครบ มีอุปกรณ์ครบแล้ว แล้วก็จะมี จะมี ที่เช็ดตัวคนไข้นะคะถัง กะละมังแล้วก็มีผ้าเช็ดตัวคนไข้มีเซตทำแผลที่เป็นเซตที่ใช้แล้วทิ้งครั้งเดียวนะคะ แล้วก็มีป้ายช่วยชีวิตฉุกเฉิน ที่ห้องห้องตรวจนะคะจะมีป้ายช่วยชีวิตฉุกเฉิน ต่อไปก็จะเป็น ในส่วนของห้องน้ำห้องน้ำนี้ก็จะเป็นอยู่นอกตัวอาคารนะคะเปิดออกมาด้านหลังก็จะเป็นห้องน้ำผู้รับบริการ เป็นห้องน้ำที่ได้มาตรฐานปลอดภัยสำหรับผู้รับบริการ สะอาดปลอดภัยนะคะหน้าห้องน้ำเราก็จะมี อ่างล้างมือ มีน้ำยา มีผ้าเช็ดมือ แล้วก็มีถังขยะ วางคู่กันเราถังขยะติดเชื้อกับถังขยะทั่วไปนะคะ สำหรับการนำเสนอ แผนผังของคลินิกเพนโยการพยาบาลและผดุงครรภ์ก็จบเพียงแค่นี้สวัสดีค่ะ